I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Top ที เอส นะครับผม โอเคนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ขอแจกบัตร Garena ก่อนเลยนะครับผม อ่ะสำหรับใครที่มาเอ่อมาไวนะครับ แล้วมาคนแรกๆนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้บัตร Garena ไปนะครับผม ก็ผมแจกทุกคลิปนะครับ ถ้าไม่ลืมใส่นะครับผมก็แจกทุกคลิปเลยนะครับ ขึ้นจอแบบนี้นะครับ ใครมาไวนะครับ ก็จะได้ไปเนาะนะครับผม ก็เติมได้แค่คนเดียวนะครับผม โอเคเนาะนะครับก็ต้องไวด้วยนะครับผมก็ใครที่มาช้าเติมไม่ได้ก็อย่าน้อยใจนะครับ เพราะว่ามีทุกคลิปนะครับ มีเรื่อยๆนะครับ มันอยู่ที่ความไวของเรานะครับผม โอเคเนาะ ใครอยากมาทันเพียงแค่กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่กดกระดิ่งเนี่ยธรรมดานะต้องแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ากดกระดิ่งธรรมดาเนี่ยมันไม่ มัน เออ มันอาจจะไม่แจ้งนะครับผม ก็ต้องแจ้งเตือนกดว่าแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับผม โอเคเนาะนะครับผม ในคลิปนี้นะมีแจกเพชรด้วยนะครับ สุ่มแจกเพชรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ยูไอดีไว้นะครับ มีแจกเพชรนะครับนี่ใครอยากจะได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับผมนะครับ กดเลยครับผมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็กดแชร์นะครับผมโอเคนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นเพชรที่ผมได้มาจาก จี เอ็ม นะ <laughs> โอเคเนาะไม่ได้มานานแล้วเพราะไม่ได้ส่งภารกิจอะไรนะครับผมก็เพิ่งได้นะครับผมอ่ะก็ใครที่อยากได้ผมก็มีตังเติมให้อยู่แล้วนะครับผมโอเคนะก็ตอนนี้มีงบอยู่เกือบหมื่นนะครับผม <laughs> เพราะว่าแจกไปแล้วนะครับจากงบ หนึ่งหมื่น นะครับในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวก็แจกเรื่อยๆนะครับมีงบมาใหม่เรื่อยๆนะครับผมอ่ะก็เพียงแค่กดไลค์กดแชร์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าอ่าเลเวลแต่ละเลเวลนะครับจะมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับผมอันนี้เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะครับของต่างชาตินะครับผมอันนี้คืออ่าเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้อีกนะครับผมอันนี้เป็นแค่เซิร์ฟของเซิร์ฟหนึ่งนะเดี๋ยวจะเอาเซิร์ฟอื่นมาให้ดูด้วยนะครับผมอันนี้นะคือมันก็น่าจะเหมือนเซิร์ฟไทยนั่นแหละครับผมนะเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าของข้างในนะครับมันจะได้อะไรสำหรับเลเวลต่างๆนะครับอ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย โอเคครับผมก็สำหรับเลเวลต่างๆก็ประมาณนี้นะครับผม <laughs> บางอันก็อาจจะแบบว่าผมคิดว่ามันอาจจะสุ่มให้เราหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าบางเลเวลเนี่ยคือมันได้เลยครับผมได้แน่นอน แต่ว่าบางเลเวลเหมือนว่ามันจะสุ่มให้เรานะครับว่าจะได้อันนู้นอันนี้นะครับผมอ่าก็อันเนี้ยมันน่าจะอยู่ที่ดวงเราด้วยหรือว่ายังไงนี่แหละนะครับผม <laughs> โอเคนะขอบคุณมากที่รับชมนะผิดพลาดกันใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้น้องๆดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ไปคัดลอก ยู ไอ ดี ของเราก่อนนะครับปั๊บนะครับแล้วก็นะครับมาที่เว็บยี่สิบสี่ Store นะครับโอเคนะครับกดเข้าสู่ระบบนะครับกดอ่าล็อกอิน Facebook นะครับอ่าโอเคนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับกดเติมเงินนะครับเติมเงิน True Wallet นะครับโอเคแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับที่เราโอน wallet เบอร์นี้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับก็กดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเครดิตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับห้าสิบเครดิตนะครับจะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับกดที่หน้าหลักเลยนะครับปั๊บนี่นะครับมาแล้วนะครับสุ่มเพชร Free Fire นะครับโอเคนะครับใส่ ยู ไอ ดี ของเราตรงนี้นะครับปั๊บปั๊บนะครับนี่นะครับกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับว้าวอุ้ยสวยงามนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับรางวัลสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับเริ่มการสุ่มครับผมครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะครับถือว่าถูกมากนะครับอ๋อยังไงครับผมจังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะครับอันแรกนะครับอ่าแต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่โอ้ผมเฉยๆนะเพชรแค่นี้นะครับโอเคแต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆนะบอกเลยว่าโหได้น้องๆได้นี่โคตรดีเลยนะครับโอ้โคตรคุ้มนะครับก็ดีใจเหมือนกันแล้วแต่ว่าเฉยๆครับเฉยๆ <laughs> เรามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อน้องๆอยากสุ่มบ้างนะครับอ่าของรางวัลนะครับมีโอกาสได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับอ่าก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมอ่านี่นะครับปั๊บนี่นะครับโอเคไปกันต่อนะครับยังไงเราก็คุ้มเลยนะครับโคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับโอ้มีที่ไหนห้าสิบบาทได้มา ห้าพัน กว่าเพชรนะครับปกตินี่มันตกอยู่ประมาณเกือบ สองพัน บาทเลยนะนะครับโอเคไปไปกันต่อครับผมจังหวะนี้นะครับอ่ามา เฮ้ยอ้าวค้างครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆนะครับอยากได้เพชรฟรีของพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับมามาโอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเมตรนะครับสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับปั๊บหุยได้รถด้วยโอ้โหอย่างเท่ครับผมนะครับว้าวตอนนี้นะครับได้มา หกพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ้ยแต่ไม่ใช่ดิเรามีเพชรอยู่แล้วเนาะ <laughs> ได้ประมาณ ห้าพัน กว่าเพชรนะครับโอ้ยเยอะมากเลยนะห้าสิบบาทนะหาที่ไหนได้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าอยากตามมานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ